กินหมาไหม เอาเลยท่อนฮุก สักพักรถวิ่งเข้ามาชนเลยนะ <laughs> ยืนเต้น นี่ไงนี่ไงเซลแล้ว
ร้ายฉันอย่าทำร้ายฉัน
อ้าวสวัสดีค่ะ หายไปไหนมาดิ
เอาอะไรดี
คอตตอนเบอร์1อีหยังเนาะ
ยีนเหรอ
อ๋อเสื้อเชิ้ต อ๋อสวยสวยสวย สวยค่ะพี่ กางเกงเซิร์ฟขาสั้นนะคะ Vintage Short งานหายากมากนะพี่จ๋ามาชมกันเลย เข้ามาแค่8ลูก8หรือ7วะ
ยังไม่ได้ดูเลยมันลงเมื่อเช้า
ไนกี้อารมณ์เหมือนกีฬาพี่ ชุดนอนนะชุดนอน
โอ้
อุ้ย อุ้ยไนกี้2ตัวเลยเว้ย
ไปพี่เอพาลูกค้าไปดูเซิร์ฟ
ใช่พี่เซิร์ฟปนกีฬานิดหน่อย
เซิร์ฟโคตรสวย
กดดังนู้นเลย
ดู
Made in USA อุ้ยฉันต้องถ่ายรูปแล้วแหละสวยมาก
ใหม่กริบ เสียงไปแล้ว
เสียง8อ่ะดิใครไม่เอฟนะร้องไห้นะคะ โคตรสวยเลยอ่ะดูดิ ใหม่มากอ่ะ รีวิวจำสูตรหน่อยพี่ขอโทษทีค่ะจำสูตรไม่พอรีวิวเลยจ้ะ
ไม่มีของให้รีวิว
ไม่มีของให้รีวิวลูกค้าโอนเงินมา
โอนทิ้งไว้60,000
โอนทิ้งไว้60,000ของครบเมื่อไหร่ส่งให้นะคะเป็นลูกค้าเรามากี่ปีแล้ว
ยังไม่มีของให้เขาเลยพี่
ปีกว่า 2 ปี
โอนเงินไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนี่ยยังไม่มีของให้ลูกค้าเลย
คือเขาเป็นลูกค้าประจำอ่ะเนาะโอ้โห อย่างใหม่อ่ะ ลงเมื่อเช้าเลยนะนี่ โคตรใหม่อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปอุ้ยสวยมากสมอ
โอ้โห ใครรออยู่เซิร์ฟแบบนี้
เซิร์ฟ Vintage Short นะนี่ โอ้โหพี่คิดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนะน่าจะอยู่แค่ 5-10% นะคะ
เฮ้ยมาลองกองแกงลองกองแกง
โอ้โหพี่เดี๋ยวขอปิ้นข้างในให้ดูดิ ข้างในแบบโอ้โหยังครบอ่ะ อย่างสวยอ่ะ
เฮอเล่จ้ะ
โคตรสวยเฮอเล่ตัวนี้
สลัด กองแกง
ดูแชมเปี้ยน อารมณ์นางยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะฉันจะไม่ อะไรอ่ะไอ้อ้วน Dickies เอามาโชว์ดิอ้วน
ดิกกี้
แชมเปี้ยน
โอ้โห
เอามา Dickies กับแชมเปี้ยนเลยดูดิ พี่ใหม่ไม่ใหม่ขอโทษค่ะกราบขอโทษเลยเราก็ไม่ทราบนะ ว่ามันจะใหม่ขนาดนี้นะคะขอขาย 8,900 พอจ้ะ โอ้โห
ดู
คุณพระ
ป้ายดิ
คุณพระ พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง อุ้ยกล้วยทอดหรือเปล่าวะ กล้วยอะไรวะอีอ้วนกล้วยปิ้งหรือกล้
จอแดน
วยทอดเฮ้ย คือกีฬาเป็นกีฬาปน
กล้วยเชื่อม
กีฬานี่ก็มีแต่แบรนด์ทั้งนั้นเลยอ่ะ
แบรนด์น่ะ โอ้โห
โอ้โห
ไนท์โคตรใหม่เลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันก็เจอ จอแดนไนกี้เอาไนกี้ไปอีกตัวจ้ะ นี่ฉันเจอไนกี้ โคตรใหม่อ่ะ
ควรค่าคู่คุณ
อุ้ย
สุดจัดกระดังนี้เอาไปเลย88ดวงใจ
โอ้โหน้อยไปเป็นละเปล่าปีนี้
รอเลยอาร์เซนอลคุกกี้อาดิดาส
<laughs> ขนมในตำนาน พี่ดาด้าจะบอกว่าโคตรสวยเลยพี่พูดแปลใหม่จริงเปล่า ลูกค้า
<laughs> ลูกค้ายืนนิ่งอยู่ตรง
กำลังยืนงงอยู่นะคะ
ไหนค่ะไนกี้ค่ะ
ประมาณเหรอคะพี่ประมาณ190บวกลบคิดนะ190 200เดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งเพื่อความ ชอบมากสวยจริง
เออ
สวยมาก ใหม่มากแล้วคือกีฬาทุกตัวมันเป็นแบรนด์อะ
แชมเปี้ยนน่ะ
มันเป็นแบรนด์อะพี่แล
เดี๋ย้ว
วชื่อเขาอะ Vintage Short อะ แล้วแถมไม่พอฉันเจอ cargo แล้วเป็นรีวาย มันคือ Vintage Short นะเนี่ยพี่
ตัวนี้
โคตรสวยอะ หุย ไม่ได้อะไรวะไม่ได้อะไรวะ
ดูดิไอ NBA ไงมันไอ้นี่ไงเป็นทีม
เบสบอลใช่
NY เนี่ย
โอ้โห
โคตรใหม่
สุดจัดเลยกระสอบนี้ใช่ไม่พอใครรับรีวิวแค่ส่งให้ฟรีจ้า วิโคตรเลิศ
Adidas
มันเป็น Vintage Short คุณพี่มันเขียนว่า Vintage Short นะคะ เดี๋ยวแค่จะถ่ายรูปให้มีแค่7กระสอบนะคะ
Hollister
อารมณ์เหมือนอะไรรู้ปะแบรนด์ทั้งลูก
อารมณ์แบบ
อารมณ์แบบแบรนด์อะ
โอ้โห Nike
ตลาดพี่เปิดแล้ววันศุกร์ได้พี่โจ๊กเจอกัน
ขาสั้นแบรนด์รวมอะครับมีกีฬากับเซิร์ฟ
มันเป็นวินเทจไง เนาะพี่เนาะ
มียี่ห้อด้วย
ใช่มียี่ห้อแล้วคือแบบ
มีแบรนด์ด้วย
สวยมาก ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ
เนี่ยบัตไวเซอร์ตัวนี้ก็สวย
อันไหนไหน
เนี่ยบัตไวเซอร์
อะไรไวเซอร์นะ
มันคืออะไรวะไม่เพี่หนูไม่รู้จักจริงๆ <laughs> พี่เขารู้จักแต่เราไม่รู้จัก
บันไวเซอร์เหรอ
บัตรไวเซอร์เบียร์มันเป็น
อ๋อเบียร์ ยี่ห้อเบียร์อะไรอย่างงี้เหรอ
อืม
โอ้โห ตัวจริงว่ะ หูโคตรเลิศอ่ะ
กรีดกราด ไนกี้แบบป้ายคุณขาป้ายธงป้ายแท็กคุณดู
โอ้ยโคตรสวยอ่ะ
คุณดู
เลิศจริงๆ เธอเจอไนกี้ดูฉันเจอ Under Big Logo คุณพระใครรับรีวิวฉันส่งให้ฟรีอีกจ้ะ
โอ้โห
นี่ Quiksilver
ใช่เนี่ยดูดิ Quiksilver โคตรสวยใหม่กริบกริบอ่ะ
พี่เจน เอวยืดอยู่ไอ้กระทิง ฉันเจอแชมเปี้ยนใครว่าไม่ใหม่นะโทรมาคุยกันเลยมีอะไรคุยกัน จริงๆ โคตรใหม่ขนาดนี้
พี่มันเป็นมือสองแล้วมันใหม่ขนาดเนี้ยเราจะเรียกว่าใหม่นะคะมันไม่ใช่มือหนึ่งอยู่แล้วนะ
ใช่มันไม่ใช่มือหนึ่งนะคะพี่คุณภาพขนาดนี้คือโคตรใหม่แล้วนะคะ
สำหรับคำว่ามือสองนะคะ
จริงๆใหม่ปะ
ใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งแล้วพี่อ่ะรีวาย
ใหม่ Fishwork กางเกงตกปลาเหรอนี่
รีวาย
พร้อมโอนพี่วิไลวัน รีวิวรับรีวิวใช่ไหมคะ
โอ้
อะไรอ่ะมือไม้อ่อนเลยเหรอเฮอเล่สวัสดี70กว่าท่านนะคะ
โฮเล่แบบ เซิร์ฟอะเซิร์ฟ
เฮ้ยจริงๆ พี่วิไลวันถ้ารับพิมพ์รับรีวิวให้แคร์ส่งฟรีให้แคร์บอกเลยพี่จะไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะพี่จริงๆอยากให้ลองจริง
ไหน
เนี่ยวินเทจจริงๆกางเกงตกปลา
โคตรสวยเลยว่ะ แชมเปี้ยน
คิดเปอร์เซ็นต์อ๋อค่ะใช่นะคะพี่วิไลวันเอาลูกนี้มีเจ้าของแล้วนะคะที่เหลือรับกระสอบใหม่ไปลุ้นเองได้เลยค่ะอเมริกันโอ้โหเซิร์ฟ
American Eagle
คุณพระฉันก็ว่าล่ะทำไมลูกค้าถามหาเยอะเอา Nautica ต่อมาเลยจ้ะ รับรีวิวไม่ทันแล้วพี่ธนพรเอาลูกใหม่
เอาลูกใหม่มันมีอยู่แค่กี่ลูก
มี8ลูกเอารีวายโคตรใหม่อ่ะดูดิ
โอ้โห รีวายโลโก้ใหญ่ๆ
แค่ได้มา7ลูกนะพี่บริษัทเดียวกันจะออกคล้ายกันแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ
โปโล โปโล
โอ้โห พี่วิรายวันรับก่อนนะคะอ่ะพี่ธนพรรับไม่ทันพี่ธนพรรับลูกใหม่ไปเลยค่ะเฮอเล่อีกแล้ว
เฮอเล่ไม่รู้กี่ตัวแล้วอะ
ใหม่จริงว่ะ ไม่กล้าพูด ถ้ามันไม่ใหม่ขนาดนี้ไม่กล้าพูดเยอะนะเพราะอะไรรู้ป่ะลูกค้ายืนดูอยู่เหมือนกันนะคะ
ติดฮาร์เลย์มา
เออ จะมีฮาเล่ใช่ไหมไม่
ใช่ปะใช่ปะ ไม่ใช่
โอ้ลายไฟ
ลายพวกเนี้ย
ลายเดือด
ลายมัน
ไนกี้เป็นกีฬาก็แบบโคตรโคตรใหม่ นี่คือฉันจะไม่กล้าพูด
American Eagle
ไม่จริงนะเพราะว่าลูกค้าเราก็ยืนดูอยู่ด้วยนะคะ เราไม่กล้าโม้เด็ดขาดนะคะพี่
นี่คาป้าย
อะไรนะพี่
ป้ายกี่ตัวแล้วอ่ะ ป้ายแบบ Quiksilver ป้ายอย่างนี้เลยพี่
โหใหม่จริง
ถามว่าใส่ยังแน่นอนถ้าป้ายอย่างนี้
เห็นปะเซิร์ฟอีกแล้วดูดิ
RVCA
ถ้าพี่เอาสองลูกลดลูกละ200
ตัว2,900
อะไรอ่ะ
เอวยืดก็อะไร
เอา
อ๋อ
ไปเลยลูกละ200ลูกค้าประจำ
ก็แล้วก็ทิ้งอะเข้ากันไหม29
เท่ากัน
สปีโด
ลดให้พี่เขาปีใหม่
อ่านคอมเมนต์ให้หน่อย
อาดิดาสค่ะ กระสอบ45กิโลรับ2กระสอบลดไหมลดแน่นอนค่ะพี่
โอ้ my god
โอ้โหสวยทุกตัวพี่สุการดาขอบพระคุณมากค่ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆเหลืองๆไม่ใช่นะกีบหมู
กีบอูดป่ะ
กี่กิโล45กิโลนะใครซื้อเยอะลดเยอะแน่นอนประมาณ190-200ตัวบวกลบ
ไหน
ไนกี้โอ้โหพี่มันคือมันแบบกางเกงกีฬาที่ติดอะเราก็เจอแต่แบรนด์อะดูดิ
บินบองบินบอง
โอ้โหอะไรอะ
<laughs> โอ้โห เมทัลลิก้า
ใช่ จริงเหรอ
เนี่ยไงเมทัลลิก้าแต่มันเป็นทำกับ Billabong
เฮ้ยเมทัลลิก้า Billabong
ให้ดูข้างหลังเนี่ย
ของ Billabong อะทำเป็นงานแบบ
ร่วมกับเมทัลลิก้า
เออ
ใช่
ดูดิ
สุดจัด ไม่ประหลัดไม่ต้องมาบอกนะคะเราบอกเองนะพี่โคตรสวยเลยอะ
เมทัลลิก้า
เสียงเป็ด เอาป้ายแดงนะ ต่างกัน
ลองไปดู สไตล์แล้วกันลองดูสไตล์
คือป้ายแดงมันจะมีแบบขาจ้ำปน กระทิงไม่มีปน
เนี่ย
ใช่ทรงปล่อย
สวยมากมาย
แต่เป็นเอวยางยืดเหมือนกัน สีต้องไปลุ้นทั้งสองเลย
มีทุกสี อาดิดาส
งั้นก็กระทิงไป ไม่ชอบขาจ้ำเอากระทิงไป
อาดิดาสจ้ะ
โอ้ยโคตรสวยเลยเว้ย นี่ไนกี้
เอาลูกเดียว
เอาลูกเดียวลดให้เขา 100ก็ได้
ไอ้นี่ไง
ตัวนี้ลูกไหน
ป้ายเหลืองก็มีป้าย
โอ้ยลดไป200ก็ได้พี่เจนให้เขาไปปีใหม่ฮะ
ภาษา
จ่ายทั้งคู่ ขายดีทั้งสองป้ายเลย
อาดิดาสอีกแล้วจ้ะแม่จ๋า
โอ้โห ยใครว่าไม่ใหม่นะโทรมาเลย
เท่าไหร่ลูก
8,900มี 7 ลูกเอง
จอแดน จอแดนค่ะแดนจอค่ะ
โอ้โห ดูดิ โอ้โหอะไรวะนี่ เดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปนะ
เออ โอ้ไนกี้ค่ะ
โอ้ ย เจอแชมเปี้ยนสวยมาก ใหม่กริบมากโอ้โหมุกอะไรขนาดนี้วะ โอ้โห
โอ้โห โลโก้
เอาสิ เท่าแขน
ทำแทนไม่ได้
อะไรเท่าแขน <laughs> โลโก้
โลโก้เท่าแขนทำแทนไม่ได้นะคะ
อุ้ย อะไรอ่ะฉันก็อยากได้นะเท่าแขนอ่ะแขนซ้ายเหรอ
อเมริกัน
โอ้โหป้ายห้อยมาอีกแล้วฉันละเบื่อความใหม่จริงๆเลย
ป้ายแบบนี้เลย
โอ้โห โอ้โหอดีดาอีกแล้ว
แชมเปี้ยน
โอ้โหโอ้โห โฮเล่ คุณคะใครขายงานนี้อยู่ถ้าพลาดนะคะรออีกเดือนหนึ่ง รออีก1 เดือนไปเลย
พี่นี่เราไปไหนวะ โอ้ตัวนี้ลายดอกสวยมากเหมาะกับการใส่ไปเดินชายหาดไปเที่ยว summer
Ocean Blue สวยมาก
บลู
โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ยเฮอเล่อีกแล้ว นี่ เฮ้ย รีวาย
ไนกี้จ้ะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่เอากระสอบเปิดรีวิวให้เลยได้ไหมคุณเพ่
ไม่เปิดแล้วพี่มีแค่นี้เอง
มีแค่7 ลูก8 ลูก
จะหมดแล้วด้วยเนี่ยใครจองมามั่งแล้วนี่
ใครจองเอาไม่รู้
ไนกี้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงมึงเอามา
เอามานี่ไงพี่เขาพิมพ์มาพี่ทัน
ไม่พี่ชิพวันน่ะเขารออยู่
พี่ทิพวรรณเหรอ
เออแต่อย่างน้อยทักไปบอกเขาหน่อยก็ยังดี
เออครับ เดี๋ยวเก็บไปให้เขาลูกนึง
อันเดอร์ค่ะ
โอ้โหพี่คนนี้ลูกค้าประจำไหม
เพิ่งจะเคยสั่ง
ความยาว4
รอบ
ส่วนมีไหมครับ คือยังไงพี่ไม่เข้าใจอ่ะ4 ส่วน พี่แต่จะบอกว่าติดขายาวมาตัวหนึ่งรีวาย อารมณ์แบบรีวายป้ายอา โอ้โหโคตรใหม่อ่ะ โคตรใหม่อ่ะมันเป็นเหมือนเวทปอยอ่ะตัวเนี้ยมันติดมาตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นรีวายใหม่กริบใหม่กราบจริงๆคุณพี่จ๋า
อาริโซนา
ใหม่มากใหม่มาก โอ้โหเซนจอน มารวยตัวเธอเบลเลอร์เลยนะ อาริโซนาเซิร์ฟค่ะ
Fishwork อีกแล้ว
คาโก้อีกแล้วจ้ะ
โอ้โหพี่ Adidas ก็คือ Adidas Big Logo อย่างนี้เลยถือโชว์ดิ
โอ้โห โคตรเลิศว่ะตัวเนี้ย
เอาจริง10,000ก็ซื้อวะแบบเนี้ยดู
โอ้โห
รีวาย
ความยาวประมาณรีไวครับ อะไรเอ่ย
รีวายป้ายดู
ไม่ได้ใส่อ่ะ จริงๆ10,000ก็ขายได้จริงๆ
10,000ก็ซื้อ
แต่ไม่ขายค่ะหายากแค่ไหนก็ขอขายแค่นี้พอนะคะ
มาอีกแล้ว
โอ้โหรีวายอีกแล้ว สุดจัด สุดจัดประหลัดไม่ต้องบอกโกดังผ้าสาย2นะคะที่เดียวเท่านั้น
รีวายคาโก
นะคะ โอนาวีค่ะ หมดยังน้องมีคุณพี่แต่แค่ไม่ได้เปิดให้แล้วนะ
ใครจะเอาขอด่วนเลยเพราะว่ามันมีน้อยอาริโซนา
ตอนนี้เหลือ7ลูกนะคะ
ใครเอาเมื่อกี้ใครเอาสองใครเอาอะไร
นี่เนี่ยคุณพี่คุยอยู่ อาดิดาสค่ะอันนี้ลูกค้าประจำเราอ่ะยังไม่ได้บอกเขาเลยนะคะที่เขารอของอยู่เนาะ
The North Face
เดี๋ยวรับสายก่อน
The North Face
จ้า ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
โอ้โห ลายดอกดวงแบบนี้ก็มี
จ้า ใช่ค่ะ ค่ะเดฟล้วนผู้หญิงนะคะ 4,300 บาทค่ะ
โอ้โห
แยกกระสอบค่ะพี่แยกกระสอบชายหญิงจ้ะ ถ้าเป็นผู้หญิงขาเดฟล้วนอาจจะอยู่ที่
อุ้ย
4,300 บาทค่ะ
H&M ราคา 8,900 บาทจ้า
ถ้าเกิดรวมทุกขาเลยนะคะ 2,900 บาทค่ะ
งานเลิศเลิศ อามี
2,900ขาเดฟล้วน 4,300 บาทจ้ะ จ้า 45 โลจ้ะ
คุ้มมากพี่นี่ไนกี้คุ้มแน่นอนนะคะ 8,900 บาทสวยมากๆขอบพระคุณค่ะคุณพี่
จ้าคุณพี่ จ้า
ของหายากนะคะราคาก็ไม่แพงนะคะเมื่อเทียบกับคุณภาพ
จริงเห็นหน้ามีแต่คนบอกสวยคนขายใช่หรือเปล่าคะ
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่นะคะของนะคะ หยอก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  เอ
นอติก้าใช่ปะ
อสิ
ใช่นอติก้าปะ
ไม่รู้อะ
เออใช่
ใช่นอติก้าเอ้าโหโอ้โหดูซิ ยังไม่ได้ใส่เลยพี่จ๋าราคา 8,900 บาทเท่านั้นเด้อหายากมาก
ไนกี้ค่ะ โอ้โห ไนกี้คือประธานโทษนะ มีแต่ตัวสวยๆอะ สวยมากมายมหาศาล
บอกเลย ถ้าใครปล่อยหลุดนะ ร้องไห้แน่นอน
ดูดิ โคตรจะใหม่เลยนะคะ อันนี้คือมือสองนะพี่ ไม่ใช่มือหนึ่ง
มือสอง ความยาวเราระบุไม่ได้นะคุณพี่ เพราะว่าอะไรมันเป็นมือสอง
มันไม่ได้เท่ากันทุกตัวนะ
มันไม่ได้เท่ากันค่ะ ในมือสองมันแบบละตัวเนี่ยอย่างที่พี่เห็นในรีวิวเลยนะคะ
มันเป็นแบบละตัวไม่ซ้ำกันค่ะ ความยาวจะไม่สามารถระบุให้ได้นะคะ Adidas
ไม่ได้เปิดแล้วพี่ดาด้า เพราะว่ามีแค่7ลูกนะคะ ลูกค้าสั่งกันคนละ1คนละ2ก็น่าจะแทบหมด บางคนยังไม่ได้เห็นรีวิวนะ เพราะว่า ลูกค้าเราอ่ะส่วนใหญ่อ่ะลูกค้าจะขายของนะคะ ช่วงเวลานี้แล้วก็ดึกๆอ่ะลูกค้าจะมาสั่งกันนะคะ พี่เอถ่ายรูป
ไนกี้
แต่บอกเลยคุ้มมากอ่ะ อันนี้จริงๆนะ เป็น Vintage Short นะคะพี่
ตัวนี้ลายสับปะรดค่ะ เห็นแล้วหิวค่ะ เห็นแล้วเปรี้ยวเลยค่ะ
ฮิ
เปรี้ยวปากเลย
ว งานบริษัทเดียวกันมันจะออกคล้ายๆกันอยู่แล้วคุณพี่ดาด้าจ๋า ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะพี่
โอ้ ยดูดิไนกี้เยอะมากนะคะ
ไม่ทราบนะคะพี่ให้เขาทักแชทได้ไหมคะ เรื่องอะไรเอ่ย
NBN
1,500
ดู
จะสั่งผ้าแล้วสั่งหรือยังคะ
ป้ายห้อย ป้ายติด โอ้ พี่ ป้ายมาอย่างนี้เลยอ่ะ
ค่ะแล้วยังไงเอ่ย
หลายตัวด้วย อือหือ ดูโคตรสวยเลยอ่ะลายทหารนะ
ใช่ มี 2,500
บิลลาบองบิลลาบอง
มี 2,500 กับ 2,900 อยู่ที่ว่าเขาเลือกป้ายอะไร
แชมเปี้ยนดูดิพี่
ก็คือ 2,500 เราจัดโปรอยู่
45 กิโลค่ะ 45 กิโล
ใช่ค่ะ เอาจัดโปรจาก 2,900 เราขายแค่ 2,500 ค่ะตอนนี้ถ้าจาก
โปโลจ้า
หลังจากสิ้นเดือนนี้ 2,900 เท่าเดิมจ้ะ จ้า ส่งขนส่ง พรุ่งนี้ค่ะส่งขนส่งพรุ่งนี้ก็ประมาณ1-2 วันแล้วแต่จังหวัดลูกค้าใกล้ไกล
พี่มีแต่ตัวสวยๆอ่ะ
ถ้าสั่ง2ลูกนนทบุรีส่งแท็กซี่ก็ได้ค่ะลูกค้าจะได้ภายในวันนั้นเลย
ขายดีแน่นอนใครซื้อไป
กดมิเตอร์ไปน่าจะไม่เกิน300อะค่ะ
เนี่ยคาโก้แล้วเป็นลายทหารหลายตัวแล้วนะ
จ้า จ้าจ้า
คือคิดว่าน่าจะแบบทำราคาได้ดีเลยนะพี่นะ
45 กิโลค่ะพี่รัตดาวัน
เนี่ย
งานดีงานดีอันนี้งานดี มีไลฟ์ก็
โอ้ยอยากใส่ไปเที่ยวทะเลเลยอ่ะเนี่ยอยากใส่ไปทะเล อยากโตคืนค่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ โตขึ้นอยากโต
อยากโตคืนอ่ะอ้าวก็เมื่อกี้มันเป็นเรือมันโตคืนอยู่รีวาย รีวายอย่างเยอะ
โอ้โห นาวี
โอ้ยไนกี้ค่ะไนกี้
โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะดูดิทหาร
เฮ้ย เอาโชว์ไปก่อน
เฮ้ยป้ายห้อยเยอะมากอ่ะดูดิแล้วโคตรใหม่อ่ะทุกคนมีเข็มขัดมาด้วยเลยอ่ะ โอ้ยคุ้มมาก
ขอซื้อได้ไหมพี่ตัวเนี้ยขอซื้อสักตัวหนึ่งได้ไหม
แฟนเนาะ
เออให้สามีชอบอะแรงเลอร์ป้ายยังมา โอ้โห โห พี่โคตรจะคุ้มใครมีแรงซื้อใครมีทุนนะคะซื้อไปเก็บไว้ขายเถอะ
ใครมีแรงนะคะซื้อเก็บไว้นะคะเผื่อไปโตขึ้น
ใครมีกำลังซื้อพี่ๆคุ้มแน่นอนค่ะอยากจะให้ไปซื้อไปเก็บไว้ขายเก็บไว้ดูชมชื่นชมก็ได้มันสวยจริงๆมันได้ประมาณกี่ตัว190 ถึง 200คุณพี่วุฒิพงศ์
สวยมากพี่วุฒิพงศ์ กล้าการันตีถ้าไม่สวยโทรมาด่ามุกเลย
พูม่า ถ้าไม่สวยโทรมาขอสายแคร์นะคะ
ลูกค้าก็กลัว
พูม่า ดูดิมีแต่
เฮ้ยเลิศเลิศจริงๆ
อุ้ยเด็ดๆอ่ะ
อัน
หาพี่ก็ได้นะเหงาอยู่
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีอยู่แล้วแต่คือคิดว่าน้อยมาก
ไนกี้
น้อยมาก คิดให้ 5-10% ไม่เกินไม่เกินสวยจริง
ดูดิ ไนกี้บิ๊กโลโก้อีกแล้ว
ฉันก็เจอเหมือนกันจ้ะไนกี้ค่ะ เดี๋ยวนะฉันจะโชว์โลโก้ไนกี้ฉันอยู่ไหนเนี่ย โลโก้ไนกี้ฉัน
นี่
โอ้โห เฮอเล่นี่คือเยอะมากอะ แชมเปี้ยนกางเกงกีฬาที่ติดมานะพี่ใครเห็นเป็นแบรนด์แทบทุกตัวเลยนะเนี่ย
อุ้ย
โพเล่อีกแล้วอ่ะ ไม่เคยขายดีครับงานขาสั้นโทรหาแค่นี้ต้องวางโทรศัพท์ไกลๆ <laughs> ไม่ต้องเปิดโฟนอ่ะพี่
พี่อย่าไปตกใจ ลูกค้าตกใจวางสายไปหลายคนแล้วนะคะ
อย่าตกใจรับดึงพี่สามารถได้เลยจ้ะ
ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เนี่ย แฟนพันธุ์แท้นี่ต้องได้ยินเสียงแค่ก่อนนะล
ใช่ ใช่ค่ะ
ี
เสียงเป็นไรเสียง8เสียง9แล้วเดี๋ยวนี้ลีค่ะลีอีกแล้วจ้ะ
ไนกี้โอ้โหให้ดูทุกตัวเลย
ใครซื้องานนี้ไปนะพี่ ส่งรีวิวมาให้ค่ะด้วย
สวยทุกตัวเลยวะ
อุ้ยขาหาด
อาดิดาสอาดิดาส
เมื่อกี้มุกไปโต้คลื่นนะโต้คลื่นคาหาดเลยค่ะพี่ นี่คาหาด
โตขึ้นเลยครับ อาดิดาสอาดิดาสต้องออกสำเนียงด้วยนะเพราะว่าเราเป็นเด็กอินเตอร์นะคะ
ใช่ค่ะมาจากประเทศอะไรคะเข้าไปรับพรุ่งนี้ได้จ้ะ มอสซิเมอร์
ทอมมี่โอ้ my god
เฮ้ยมีทอมมี่มาด้วยเหรอ
ทอมมี่
น่าจะใกล้หมดแล้วนี่
โปโล โอ้ยฉลาม
บก
ฉลามอุ้ยอยากได้ตัวเนี้ย
กระสอบรีวิวเหรอพี่ดอกอ้อมีคนรับแล้ว บอกเลยนะคะลูกรีวิวถ้าพี่ปล่อยหลุดเมื่อไหร่แล้วก็น่าจะเป็น10 คนที่รอต่ออยู่นะคะ
อาดิดาส
เจ้าของไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ
อาดิดาส
พี่สมนึก 8,900 บาทค่ะโคตรสวยพูดได้คำเดียวโคตรสวยไนกี้โคตรสวยในที่นี้คือ มีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนะคิดให้ 5% ไม่เกิน10นะคะแต่ใครยังไม่ได้เจอเปอร์เซ็นต์ที่เสียหนักๆนะ สวยๆใช่งานสวยรีวาย
รีวาย
กี่ตัวบอกไปนี้เยอะ
โอ้โหรีวายอย่างเยอะ ดูดิเซิร์ฟมีแต่ตัวสวยๆ
โอ้คืองานใหม่จริงๆพี่ ดูดิ ใครขายพวกงานวินเทจงานเซิร์ฟงานกีฬาเนาะจัดได้เลยเนี่ย
ไอ้ลูกค้าเราไงที่เมื่อเช้าเขาสั่งยีนกำลัง เผื่อเขาเอา
อ๋อ
เขาก็รออยู่
เดี๋ยว อุ้ยดูดิ
โอ้ยอยากได้อย่าไปโต้คืนอีกแล้ว
มุกนี่ชอบโตบ่อยนะ อาดิดาสจ้ะเอาอยู่เห็นนะพี่บอกยังอยู่ พี่วีไลวันพี่วีไลวันดูคอมเมนต์กันเอาเองนะคะว่ามีคน
ไนกี้
อยากจะได้กี่คนนะลูกนี้ถ้าพี่วีไลวันปล่อยหลุดนะคะก็ต้องแบบเสียใจจริงๆนะ
โอ้โห โอ้ตายแล้ว
อุ้ย
ป้ายเขา
จะบอกว่าฉันน่ะเจอทอมมี่
ฉันก็เจอบ่อยทอมมี่ฉันแบบ
อีกแล้ว ฉันเจอทอมมี่อีกแล้ว
ฉันเจอนะ ดู โอ้ย
เอาไปเตรียมถ่ายเลยพี่ กีฬาเซิร์ฟต่างหากเลยอ้าว อาดิดาสอีกแล้วจ้ะพี่จ๋า ไม่ทันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายเพราะฟ้ามันมืด
ฟ้ามืด
แย่เดี๋ยวค่อยถ่ายพรุ่งนี้ก็ได้
อาดิดาส
จะได้สวยๆ โอ้โหลัสเซล
แยกไว้ไหมนี่
แยกไง ลัสเซลจ้า ลัสเซลคือป้ายห้อยอะ เป็นไร โดนอะไรมา
เคสอะไรไม่รู้อ่ะ
ดึกๆทำอะไรบ่อยโตคืน
ดึกไม่ได้ทำ <laughs> รีวายป้าติโถปฏิถังคุณแม่
คิดนะคะพี่45โลคิดว่า190ถึง200ตัวบวกลบนะคะ
พอๆกับ
เดี๋ยวแค่จะ
เดี๋ยวนับเดี๋ยวนับเดี๋ยวนับ
นับให้อีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจ
อุ้ย
ดิกกี้ตัวที่2
ดิกกี้
โอ้ยโคตรสวยจริงๆไนกี้ ตอนกลางคืนมึงโต้คลื่นบ่อยไหมมุก
โอ้ใส่วะ โตขึ้นบ่อยมากรีวายป้าด นี่มันไม่ใช่กระสอบแบบที่จะมามีแบรนด์รีวายเลยเนาะแต่มันก็มีเยอะมาก
มันเป็นวินเทจอ่ะ ชอบเสียงน้องสองคนมาก <laughs> ใช่จ้ะคุณพี่
โอนาวี ใช่พี่เป็นคนที่เสียงแบบ
เป็นคนที่เสียงหวานมากนะคะแล้วก็แบบ
ใสมาก ไนกี้ค่ะ
<laughs> ลูกค้าชมนี่เราต้องเปลี่ยนเสียงนะคะ ไม่ได้ค่ะพี่เพราะว่าเราอ่ะเป็นเอกลักษณ์นะเราไม่เลียนแบบใคร Welcome ค่ะโคตรสวยจริง
H&M ดูลายดีวินเทจปะล่ะ
มันเป็นกระสอบ Vintage Short ค่ะคุณพี่มันจะเป็นงานแบบเน้นวินเทจเน้นสวยๆโอ้โห กูไปโต้ขึ้นกับมึงได้เลยมุกตัวนี้ พี่เจนป้ายมา
ดูตัวนี้ดิ
โอ้ย
งงปะ
อะไรอะสวยมาก
อะไรกับตันอะไรวะเนี่ย
ตันอเมริกาปะวะ
original ไป
แจ็คสเปโร่เปล่า
แจ็คสเปโร่
เอาไป
cap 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 เลยจ้าใครอยากสั่งนะคะพี่มีแค่ 7-8 ลูกเท่านั้นนะตอนนี้น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วทักแชทมานะคะ 8,900 บาทขอขายราคานี้นะคะ แต่ใหม่คุ้มค่าจริงพี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากจริงๆนะคะ โอ้ยคุ้มอะสั่งเลยไม่เสียใจแน่นอนค่ะโกดังผ้าสาย2นะคะ